สวัสดีวันฝนตกนะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ ได้ข่าวว่าทุ่งดอกกระเจียว มีหมอกทั้งวัน เลยจะออกมาดู หมอกที่ทุ่งดอกกระเจียว ตอนนี้ถึง ปากทางเข้าอุทยานแล้วครับ ก็จะมาชมเส้นทาง ระยะทางจากปากทางเข้า อุทยานนะครับ จะชม ตลอดระยะเส้นทางนะครับ ฝนตก แม่ค้าก็ยังขาย ของอยู่นะครับ ขายผลไม้ ขายของฝากอยู่นะครับ ที่ปากทางเข้าทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ตรงนี้ก็ใกล้ถึง ทางเข้าอุทยานแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านซับสเลเตนะครับ หรือบ้านหนองใหญ่ ก่อนเข้าอุทยานประมาณ 300 เมตรนะครับ หมอกฟุ้งเต็มเลย โอ้ ข้างบนอุทยาน มีแต่หมอกเต็มเลยนะครับ โอ้โห ด้านหน้าของผมนี่ก็จะเป็น ร้านขาย ดอกกระเจียวนะครับ เป็นร้านขายต้นไม้นะครับ ตรงโค้งด้านหน้าก็เป็น จุดคัดกรองนะครับ ทางเข้าอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม มาถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงาม ซื้อตั๋ว ค่าเข้าอุทยานมา คนเดียวนะครับ รวมทั้งหมด70 บาทนะครับ ค่าเข้าอุทยาน40 บาทนะครับค่าจอดรถ30ถ้าเราจะขึ้นข้างบนเพื่อจะไปดูดอกกระเจียว ชมผาสุดแผ่นดินก็จะเสีย ค่ารถรางอีก30 บาทนะครับ ก็เป็น ทั้งหมดก็จะ100 บาทนะครับ ทั้งค่าเข้าอุทยาน ค่าจอดรถ ในอุทยาน แล้วก็ ค่ารถรางขึ้นอุทยานนะครับ วันนี้เต็มไปด้วยหมอกนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ หมอกเยอะมาก ทีนี้ผมจะ เดินขึ้นไปเพื่อจะซื้อตั๋วขึ้นรถราง ไปชมทุ่งดอกกระเจียวข้างบนนะครับ รถรางก็จะจอด เรียงแถวกันรอขึ้นนะครับ จุดจำหน่ายตั๋วรถรางชมวิวนะครับผู้ใหญ่30 บาท ค่าบัตรขึ้นรถนะครับ30 บาท
ด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนะคะเรียกว่าลานหินหน่อค่ะ ลานหินหน่อนะคะจะมีหินอายุประมาณ 180 ถึง 230 ล้านปีค่ะ บริเวณป่าสองข้างทางนี้นะคะจะเป็นป่าเต็งรังค่ะที่ชั้นบนนะคะปกคลุมไปด้วยต้นเต็งต้นลังต้นก่อต้นยางเหียงต้นรักใหญ่ค่ะที่ชั้นล่างนะคะจะปกคลุมไปด้วยไผ่เพชรหรือหญ้าเพชรค่ะไผ่เพชรหรือหญ้าเพชรนะคะจะมีประโยชน์ในช่วงหน้าฝนค่ะที่จะช่วยยึดดึงหน่อของดอกกระเจียวไม่ให้ไหลไปตามน้ำในยามหน้าฝนค่ะ ดอกกระเจียวนะคะ เป็นพืชล้มลุกตระกูลขิงค่ะ ทั่วโลกนะคะพบดอกกระเจียวอยู่ 64 สายพันธุ์ค่ะ ในประเทศไทยนะคะพบ 30 สายพันธุ์ค่ะ และในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเรานะคะค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่ชมทุ่งดอกกระเจียวเสร็จแล้ว สามารถมารอรถได้ที่บริเวณทางด้านขวามือได้เลยนะคะ สำหรับทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่1ค่ะ ดอกกระเจียวนะคะขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อค่ะ 1 หน่อจะมี1ต้น 1 ต้นจะมี1ดอก 1 ดอกนะคะ จะอยู่ได้ประมาณ 15-30 วันค่ะ แต่ถ้าฝนตกชุกจะมีอายุสั้นลงค่ะ จะอยู่ได้เพียง 10-15 วันเท่านั้นค่ะ สำหรับสถานที่แรกที่เราจะพานักท่องเที่ยวทุกท่านไปเยี่ยมชมนะคะ คือจุดชมวิวผาสุดแผ่นดินค่ะ จะเป็นรอยต่อระหว่าง3ภาคนะคะ คือภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคอีสานค่ะ ภาคเหนือนะคะ ติดกับจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอวิเชียรบุรีค่ะ ภาคกลางนะคะ ติดกับจังหวัดลพบุรี อำเภอลำสนธิค่ะ และภาคอีสานนะคะ ติดกับจังหวัดชัยภูมิ อำเภอเทพสถิตของเรานี่เองค่ะ ขณะนี้รถรางของเรากำลังเคลื่อนที่เข้าสู่ลานจอดรถแล้วนะคะ ขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านตรวจสอบสัมภาระของตนก่อนลงจากรถด้วยนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากจะร่วมสมทบทุนการศึกษา ให้แก่วัวมัคคุเทศก์น้อย เชิญจัดของที่ด้านหน้าได้เลยนะคะหากมัคคุเทศก์น้อยนะคะบกพร่องประการใดนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็ ขึ้นมาถึงด้านบนของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วนะครับ หมอก เยอะมากครับ มองเห็นในระยะ ประมาณ 5 เมตรนะครับ หมอกหนามากครับ มาชมหมอกกันนะครับ ตอนนี้ฝนก็ จะว่าหยุดก็หยุดแล้วนะครับ เพราะ ยังมีอยู่นิดๆนะครับ แต่หมอกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผาสุดแผ่นดินนะครับ ตรงนี้ ทุ่งดอกกระเจียวเรา เลยขึ้นมาแล้ว แล้วเราจะกลับลงไป หลังจากดู ผาสุดแผ่นดินก่อนนะครับ ตรงนี้คือป้าย ผาสุดแผ่นดินครับ ดินแดนสามภาค ปกคลุมไปด้วยหมอกนะครับ ตอนนี้ผมจะพาเข้าไปดูที่ หน้าผา ของผาสุดแผ่นดินนะครับ หมอกเยอะมากครับ สวยงามมากครับ มองลงข้างล่างเหมือนสวงสวรรค์เลยนะครับ ที่เต็มไปด้วยไอหมอก สวยงามมากนะครับผาสุดแผ่นดินอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ เหมือนลอยอยู่บนสวงสวรรค์นะครับ สวยมากครับ ทีนี้เราจะเดินไปจาก ทาง ผาสุดแผ่นดิน เดิน เลาะ ทางเส้นทางธรรมชาติ ไปที่ เที่ยวชม ทุ่งดอกกระเจียวกันนะครับ ระหว่างทางก็จะเต็มไปด้วยหมอกนะครับ หมอกหนามากนะครับ ตลอดระยะทางที่เราเดิน ลัดเลาะตามริมหน้าผามา เพื่อจะไป ที่ ไปชมดอกกระเจียวนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ก็จะเต็มไปด้วย หมอกนะครับ ตลอดเส้นทางเลยนะครับ เราเดินจากผาสุดแผ่นดินลัดเลาะ หน้าผามาก็จะมาถึงสะพานนะครับ เราเดินมาประมาณ 350 เมตร ก็จะมาถึงสะพานที่จะเข้าชมทุ่งดอกกระเจียวนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเดินผ่านสะพานนะครับ ห้ามลง ไปเดินย่ำบนป่าดอกกระเจียวนะครับ เพราะอาจจะถูก ต้นดอกกระเจียวหรือ หัวดอกกระเจียว อาจตายได้นะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็จะทำสะพานให้เรา เดินชมทุ่งดอกกระเจียว ตอนนี้เต็มไปด้วยหมอกนะครับ ดอกกระเจียวปีนี้ ดอกกระเจียวปีนี้ เต็มไปด้วยสายหมอก ตามผมมาเลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 สิงหาคมนะครับ พ.ศ. 2563 ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ บ่าย 3 โมงครึ่งแล้วนะครับ หมอกไม่มี ท่าทีว่าจะลดละเลยนะครับ สายหมอก ถึงแล้วครับทุ่งดอกกระเจียว ที่เต็มไปด้วยสายหมอกนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ หมอกก็ยิ่งมาเยอะ ไม่มีท่าทีจะจางลงนะครับ หมอกหนามากนะครับ ตอนนี้ผมได้ ลงจาก เพื่อจะออกจากทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะครับ กลับแล้วครับ ทุ่งดอกกระเจียว เอาไว้ปีหน้า 2564 เจอกันอีกทีนะครับ ปีนี้โชคดีมาก มาครั้งที่สองครับปีนี้ เจอหมอก ไม่ใช่หมอกธรรมดานะครับ หมอกครับ หมอกหนามาก ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ช่องแบกเป้เนรมิต วันนี้เอาหมอกมาฝาก ที่ทุ่งดอกกระเจียว อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมินะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ ลงออกจากทุ่งดอกกระเจียว เพื่อจะไปรอ ขึ้นรถราง เพื่อจะกลับสู่ ข้างล่างนะครับ อันที่ผมได้จอดรถไว้ ถึง ทางที่เราจะ เดินไปขึ้นรถรางแล้วนะครับ ขอกลับก่อนนะครับ สำหรับทุ่งดอกกระเจียว เอาไว้พบกัน ปีหน้าค่อยมาใหม่นะครับ ปีนี้โชคดีมากนะครับ มาเจอ ในวันที่หมอก เยอะ ดอกกระเจียวอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ หมอก เยอะมาก ชอบมากครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ช่องแบกเป้เนรมิต เอาไว้โอกาสหน้า ไปพบกันใหม่อีกนะครับ สวัสดีครับ